รายการรถโรงเรียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
มาเลยขอเสียงหน่อยดีมาก
น่ารักอ่ะ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่โรงเรียน
รถโรงเรียน First Class
มาละ
นี่
นักเรียนนะวันนี้นักเรียน
ใช่ไหนดูนี่เนี่ยโอ้เอี้ยม
วันนี้มาเป็นแบบ โอ้โหนี่นี่เป็นชุดนักเรียนแบบหนุ่มสกอตแลนด์เออไอร์แลนด์เหนืออะไรประมาณนี้เลยนะเออแต่ว่าก็
อุ้ย เออ หรอคุณมองขนาดนั้นตอนนี้กำลัง
ก็ยังดูเป็นชุดนักเรียนอยู่
หรอผมนึกว่า
เป็นยูนิฟอร์ม
ดูเหมือนอยู่ในฟาร์มยังไงไม่รู้นะกำลังขนฟางอยู่อะ
โอ้โห แหมเราก็ต้องแบบ in trend นิดหนึ่งนะครับอ่ะ
แน่นอนเพราะเราเป็นระดับ first class อยู่แล้วนะครับแน่นอนว่านักเรียนในชั้นของเราก็เป็นระดับ
ใช่ครับ
first class ที่เราจะมาย้อนวันวานย้อนความหลังแล้วก็เหมือนย้อนกลับไปวัยเรียนของพวกเขากันผมว่าไปเรียกตัวพวกเขามาเข้าโรงเรียนหน่อยดีกว่าไหม
มาเจอกันเลยดีกว่าครับสำหรับแก๊งนักเรียนสุดแสบของเรานะครับอ้าวมาเลย มาเลยครับ
เข้าคลาสเข้าคลาส
แห่กันมาเข้าคลาสย้อนวัยเรียนวัยเกรียนกันแบบนี้ก่อนอื่นก็ต้องมาทำการเช็คชื่อกันก่อนล่ะครับ เริ่มต้นที่คนแรกออฟปองศักดิ์จากโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนเป็กผลิตโชคจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าและสาวไซมินิแพลวคณิตกุลจากโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์สาวสวยคู่หูดูโอจิ๋วปิยนุชจากโรงเรียนกาวิละวิทยาลัยและนิวนภัสสรจากโรงเรียนดาราวิทยาลัย ตามมาด้วยผู้ชายที่ดูแล้วอบอุ่นอบอุ่นตุนต้มหนึ่งป๊อปปองกุลหัวหน้าห้องของเราลีโอพุทธจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีปิดท้ายด้วยบิ๊กทองภูมิจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย แม่เช็คชื่อกันครบแล้วทีนี้ก็มาถึงคิวนักเรียนที่ต้องออกมา present หน้าชั้นกันในวันนี้นั่นก็คือบิ๊กทองภูมิและเป๊กผลิตโชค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 ให้เรามาดูกันว่าสองหนุ่มสุดหล่อนี้เขาจะมีวีรกรรมวัยเรียนเด็ดๆอะไรกันบ้าง
ครับ
คำถามแรกมันจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพใช่ไหมเกี่ยวกับร่างกาย
สุขภาพเนี่ยหน้าตาสองคนก็ดูไม่น่าจะเป็นโรคเป็นภัยแต่อาจจะแบบเป็นพิษเป็นภัยสำหรับสังคมนิดนึง
เออไม่ใช่พวกขี้โรค โอ้โหครับผม
ยัง
อะไรยังยังไม่ถามเลย
ยัง ยัง
แพรยังไม่ได้ถามเลยถ้าพูดถึงเกี่ยวกับโรคเนี่ยเคยมีโรคประจำตัวบ้างไหมมีโรคอะไรประจำตัวบ้างไหม
ครับอ่ะ มีไหมมีโรคประจำตัวไหม
สุขภาพเลิศปัญญาล้ำคุณธรรมเยี่ยม
โอ้
โอ้
โอ้ยไม่ไปแหม
ไปแกแก แวะไปชาร์จใจกันตลอด
Charger ตอบดีตอบดีไม่มีอะไรแพ้ว่าไม่มี
สมัยเรียนครับ ใครครับที่ตรวจสุขภาพที่โรงเรียน แล้วพบว่ามีพยาธิทุกชนิดฮะ
นี่เรียกว่าทำตัวเป็นฟาร์มพยาธิชัดๆนะครับเฮ้ยไปกินอะไรกับเขาเข้าไปละเนี่ย ว่าแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับใครและเพราะอะไรต้องลองทายกันดูละครับ
ไอ้นี่กินไม่เลือกแน่นอน
เขียนตั้งแต่เริ่มแล้ว
กินไม่เลือก
พยาธิทุกชนิด
เชื่อ
ท้องต้องเน่ามากอ่ะผมว่าย
กคำตอบครับ เป๊กบิ๊กเป๊กเป๊กเป๊ก
ทำไมอ่ะ
โอ้โหผลิตหมดเลย
คนส่วนใหญ่
คุณออฟคนเดียว
สกปรกขนาดนั้นเหรอ
ไม่ได้ดูสกปรก
แล้วทำไมครับพี่คุณครับ
คือคือบอกว่าถ้าเกิดมันมีพยาธิเยอะขนาดนั้นนี่คือโทษจะกิน มันมีได้เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
กินอะไรเข้าไป กินอะไรเข้าไปถึงกลาย
ทุกชนิดเลยเหรอ
ทุกชนิดฮะ
โอ้ตาย
คุณออฟนิดนึงฮะ
คุณออฟแล้วกัน
แตกต่าง
ไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าเท่าที่เท่าที่เคยรู้จักเป๊กมา คือเป๊กเป็นคนที่แบบมีมีมีเป็นแบบเป็นพาหะนำโรคอยู่แล้วอะ ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าเป็นแบบไอ้ไอ้โรคไอ้เลือดจางไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลือดจางปุ๊บแล้วก็เป็นพยาธิอีกเนี่ย
ต้องตายดีกว่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะเดาเป็นบิ๊กดีกว่า
เออเพราะเขาภูมิต้านทานอ่อนแอนะจริงๆแล้ว
เพราะในสายตาผมแล้วผมมองแล้วคุณบิ๊กนี่น่าจะเป็นคนที่รักษาความสะอาดเป็นคนที่ดูแลตัวเองสุขภาพก็ต้องดูแล บอกตามตรงถ้าข้อนี้ผิดนะ เอามีดมาตัดมือผมออกไปได้เลย
นี่ไปมั่นจิตมั่นใจอะไรมาจากไหนกันเนี่ย นี่ถ้าในป๊อปโดนตัดมือจริงๆ ผมขอมาทำคากิสักนิ้วนะครับ เห็นมือเขาแล้วแล้วก็หิวจริง
ๆ ก็คือว่าทุกวันนี้พยาธิมันก็ยังไม่ได้หมดไปจากไอ้ผลิต ที่มันซึมซึมซึ่งเสื่องเนี่ยเพราะว่าพยาธิขึ้นไปสู่
สมอง คือจะบอกตัวซีซีผอมๆอันนี้โดนพยาธิ
ขึ้นไปสู่สมองแล้ว
ขอสมองพักพิงหน่อยนะผลิตเงี้ยเหรอ
ไม่แต่พยาธิที่ขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรสมองมันไม่ได้
เพราะว่าอะไร
มันไม่มีสมอง
มันทรงตัวด้วยอะไรพี่ป๊อป
เออมันทรงตัวด้วยเอ่อติ่งติ่งขี้เลื่อย
มาดูกันดีกว่านะฮะ สมัยเรียนนะครับใครที่ตรวจสุขภาพที่โรงเรียนเออแล้วพบว่า มีพยาธิทุกชนิดเลยเออคนนั้นนะครับก็คือ ก้าวไปเลยคุณเป๊กคุณนั่นแหละโอ้
เขินเขินเขินตอบผิดเขินเขิน
อะไรนะอะไร ถ้ามีครบนี่ไปตายเลยใช่ไหม
เป็นในเป็กนี่เองล่ะครับ นี่คนประเภทไหนกันเนี่ย มีพยาธิครบทุกชนิด ไปฟังในเป็กเขาอธิบายความกันหน่อยดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
เชื่อว่าไม่ใช่แค่คนในสตูดิโอ คนทั้งประเทศฮะ
ไม่
ก็คงงงเหมือนกันว่าเป๊กผลิตโชคเนี่ย
ต้องขอแก้ตัวก่อนที่โรงเรียนนะครับเขาจะมีแบบว่าคุณหมอมาที่โรงเรียนมาตรวจสุขภาพของเรา
ครับผม
สัตวแพทย์
ไม่ใช่ เป็นหมอธรรมดา
แพทย์นั่นแหละ
นะครับ แล้วเขาก็มาตรวจสุขภาพเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะให้ซองหนึ่งซองไว้นะครับ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ข้างในเป็นซองพลาสติก
โอ้โหจำแม่นมาก
ใช่ แล้วในซองพลาสติกเนี่ยเราก็ถามคุณหมอว่าให้เอาไปทำอะไร เขาบอกว่าอันเนี้ยให้เอากลับบ้าน เอาไปเก็บอุจจาระของเราเองเนี่ยกลับมาให้คุณหมอ
ใส่มาเป็น
เอาไปตรวจ
sample
ใช่แล้วเอาไปตรวจที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ลืมไงเราก็ไว้ใต้เก๊แบบเนี้ย
เออ ครับผม
สมมติครับลืมสมมติ
ลืมไว้ที่โรงเรียน
ใช่ครับเพราะวันวันที่จะต้องเอาไปส่งหมออ่ะวันที่เขามาเก็บอ่ะ
แล้วไงคุณก็ลืมไว้นี่คุณก็เลยไม่ได้ไปทำธุระส่วนตัวของคุณ
ใช่จะปวดก็ตอนนั้นไม่ปวดใช่ป่ะก็เลยชวนเพื่อนที่ลืมเอาไปเหมือนกันอ่ะไปเดินแบบหาทั่วโรงเรียนแล้วก็
หาทั่วโรงเรียนหมายถึง
หาขี้หมา
ให้หมอไปตรวจ
ทีนี้พอพอพอตอนที่
ตอนนั้นเกิด
พอตอนที่ผลมาใช่ป่ะคือแบบพยาธิแบบครบทุกชนิดที่คุณหมอ list มาหมอถามว่าหนูไปกินอะไรมา แล้วเขาก็ต้องให้ให้เรากินไอยาถ่ายพยาธิแบบเยอะมากอะไรเงี้ยทีนี้เราไม่อยากกินเราก็เลยจะต้องสารภาพเขา
แม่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 ที่แท้ก็แอบไปเอาอุจจาระหมอมาให้น้องหมาตรวจเอ้ยไม่ใช่แอบไปเอาอุจจาระน้องหมามาให้หมอตรวจนี่เองครับว่าแต่ข้อแรกผ่านไปแล้วในออฟของเราก็ยังศูนย์คะแนนอยู่คนเดียวและต้องมาลุ้นกันในข้อต่อไปกันละครับ
นี่เขาปากร้ายพวกนี้เขาใจดี
ไอ้บ้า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  ฉันเกลียดแก
โอ้โหทันทีเลยอ่ะ
บางคนปากมันร้ายใจยิ่งกว่าปาก
เรื่องที่อยู่ในใจ คำว่ารักมากเท่าไร ว่าในความจริงใจ
พักกันสักแป๊บหนึ่งกับ เซเว่นอีเลฟเว่น กันก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับคาบหน้าครับ